ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อุ๊บตอบแล้ว หลังลือสร้างหนัง มนต์รักเขื่อนกะทูน อุ๊บวิริยะพงษ์อาจหาญตอบแล้ว หลังลือสร้างหนัง มนต์รักเขื่อนกะทูน จากกรณีคลิปวิดีโอช่อง YouTube ใบตอง Official ของใบตองพิมวรินทร์ พิธาวรเศรษฐ์ อดีตคู่กรณีพระกาโตะ รีวิวรถยนต์ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ของตัวเอง โดยเล่าประสบการณ์การใช้งานในการขับขี่ โดยที่นางสาวใบตองได้พาชมออปชั่นต่างๆในการใช้งานของรถ โดยเฉพาะที่เก็บของด้านหลังที่สามารถพับเบาะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานอเนกประสงค์ได้ และกว้างด้วย และกรณีที่มีกระแสข่าว อุ๊บวิริยะจะสร้างหนังเรื่อง มนต์รักเขื่อนกะทูน พร้อมเตรียมทาบทามตองและทิดกาโตะรับบทนำนั้น อุ๊บวิริยะพงษ์อาจหาญบอกว่าแค่คิดก็แย่แล้ว ใครที่คิดได้อย่างนี้เป็นคนหรือเปล่า มาหาผลประโยชน์กับชายผ้าเหลือง ไม่ดีไม่งาม แต่ถึงเรื่องนี้จะเงียบไปแล้ว มันจะมีสาระอะไร หนังอย่างว่าเหรอ ซึ่งมันไม่ได้เลย ขอชี้แจงสังคม ถ้าตนจะทำหนัง ทำหนังหมาแมวดีกว่า ไม่เคยมีความคิดแบบนี้ในหัวเลย จะมีการท้าทามทิดกาโตะกับตองมาเล่นนั้น ดูไม่ใช่เรื่องเลย คนปัญญาอ่อนเท่านั้นที่จะมาเล่น มันอาจจะมีการสร้างกระแส น่าจะเป็นเพจปลอม อย่าเอาเรื่องศาสนา เรื่องที่ไม่ดีมาทำอีก มันเป็นการตอกย้ำวงการผ้าเหลืองด้วย ขอปฏิเสธ ไม่เคยคิดจะสร้างอะไรเลย ที่กิสดา สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ ภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน ข้อความให้ความรู้เกี่ยวกับสันเขื่อนกะทูน ระบุว่า แฮชแท็ก สันเขื่อนพารัก มองจากนอกโลก เลาะสันเขื่อนกะทูน หลายคนคงรู้จัก และเคยไปเที่ยวเขื่อนกันมาบ้างแล้ว ซึ่งประเทศไทยเราเองมีเขื่อน อยู่ทั่วทุกภูมิภาค วันนี้แอดมินเลยพาอาสาชาวแฟนเพจไปรู้จักกับเขื่อนกะทูน อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของแอดมินเอง ที่นี่หลายคนตั้งสมญานามให้ว่า สวิตเซอร์แลนด์แดนใต้ unseen แห่งเมืองคอน พร้อมภาพจากมุมมองจากอวกาศที่ไม่เหมือนใคร สำหรับจุดจบศึกรักที่สันเขื่อน บุคคลที่เกี่ยวข้องกับกระแสข่าว กาโตะพัวพันเบิกเงิน หกแสน บาท ใบตองถูกสังคมรุมตำหนิ พระคนกลางมีคดีค้างเก่าหายจากวัด พระย้อยถูกแฉ สนิทสนมสีกา หมอปลา วัดดังขึ้นป้ายไล่ สื่อมวลชนถูกกล่าวหารับเงิน ขอบคุณทุบโต๊ะข่าว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ